ผู้ชายค่ะ นับเวียนไปทางขวาค่ะ ผู้หญิงนับเวียนไปทางซ้ายนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายค่ะ ให้นับหนึ่งที่เจดีย์ค่ะ เวียนไปทางขวานะคะ นับสองที่ฉัตรเงินนะคะ และก็นับสามที่คนคอขาดค่ะ นับสี่ที่เรือนหลวงนะคะ นับเวียนไปเรื่อยๆค่ะ ทวนเข็มนาฬิกานะคะ นับให้ครบตามอายุเต็มปัจจุบันนะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ให้นับหนึ่งที่เจดีย์เช่นกันค่ะ เวียนไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็นับสองไปที่ทางนาคราชค่ะ นับสามแม่มดนะคะ แล้วก็นับสี่ที่พ่อหมอค่ะ เวียนไปเรื่อยๆตามเข็มนาฬิกาค่ะ นับให้ครบตามอายุเต็มปัจจุบันนะคะ นี่คือเป็นการเช็คเบื้องต้นค่ะ ว่าปีนี้ตัวคุณอายุเต็มเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตกอยู่ในเรือนอะไรค่ะ ให้ดูคำพยากรณ์ประจำเรือนนั้นๆ ได้สรุปมาให้แล้วนะคะ รวมไปถึงดูตามช่วงอายุด้วยนะคะ ชะตาชีวิตของท่านในปีนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันเลยละค่ะ เรือนที่แปดค่ะ ถ้าตกเทวดาขี่เต่าค่ะจะเป็นช่วงชีวิตที่ดีค่ะ พอประมาณปานกลางนะคะ การเงินการทอง การค้าการขายค่ะ มีงานทั่วๆไปจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ มีปัญหาเข้ามาอยู่บ้างค่ะ เป็นช่วงๆนะคะ แต่จะผ่านไปได้นะคะ และการเงินการทองถือว่ามีพออยู่พอกินพอใช้ค่ะ ไม่ได้เป็นถึงเดือดร้อนอะไรนะคะแต่ไม่ถึงกับอู้ฟู่ด้วยค่ะ ยังมีความจำเป็นต้องอาจจะได้ใช้จ่ายกันวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีๆอยู่นะคะ เพราะการเงินในปีนี้จะเป็นลักษณะรายรับรายจ่ายพอๆกันเลยค่ะ ไม่ได้บอกว่ารายรับจะเข้ามาน้อยนะคะ คือบางท่านก็มีเข้ามาเยอะค่ะ แต่รายจ่ายก็เยอะพอๆกันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ และที่บอกว่าพอกินพอใช้พออยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินเข้ามาดีนะคะเงินเข้ามาดีค่ะ หาเก่งกินเก่งนะคะ มีเทวดาคุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอำนวยอวยพรให้เกิดโชคเกิดลาภค่ะ เกิดแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นสิริมงคลเข้ามาในชีวิตนะคะ ฉะนั้นค่ะ การงานรายรับจะมีเข้ามาดีค่ะ ถึงแม้งานอาจจะเหนื่อยนะคะ หรืออาจจะไม่ได้ดั่งใจอยู่บ้างละค่ะ แต่สุดท้ายก็ลัคกี้อยู่นะคะ เข้าใจคำว่าโชคดีค่ะ คือทำทำไปค่ะเหมือนกับไม่ได้แต่สุดท้ายก็กลับจะได้และสำเร็จนะคะ ขอแค่ใจอย่าท้อถอยอย่ายอมแพ้ก่อนก็เป็นพอค่ะ เต่านะคะเดินช้าๆค่ะ บอกเลยค่ะ ภารกิจบางสิ่งบางอย่างจะขัดใจคุณอยู่บ้างนะคะ ไม่ทันใจไม่ได้ดั่งใจหรอกค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าบนเต่ามีเทวดาขี่เต่านะคะ ต้องบอกว่าช้าแต่ชัวร์และแน่นอนนะคะ อีกอย่างค่ะ ผู้อุปถัมภ์จะเข้ามาค่อนข้างที่จะดีด้วยในปีนี้ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ คือความโชคดีนะคะ งานหนักงานเบา งานติดขัดหรือมีปัญหานะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ จะมีคนมาพึ่งพาอาศัยเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้นะคะ แม้แต่งานราชการหรือในหน่วยงานนะคะ องค์กรอิสระตรงไหนก็ตามค่ะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเจ้านายนะคะ เข้ามาให้การเอ็นดู เข้ามาให้การอุปถัมภ์ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนยศปรับตำแหน่งค่ะ หรือได้อยู่ในหน้าที่การงานที่มั่นคงขึ้น งานที่ดีขึ้น มีรายรับรายได้ที่ดีขึ้นด้วยค่ะ ส่วนงานอิสระค่ะ อาชีพส่วนตัวนะคะ หากปีนี้คุณมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของงาน ไม่ว่าจะกังวลอะไรก็ตามค่ะ อย่าไปคิดมากค่ะ ปวดหัวเปล่าๆนะคะ บทจะคิดไม่ออก ก็มืดมนมืดแปดด้านจริงๆค่ะ คือจะบอกว่าปีนี้นะคะ เทวดา เดี๋ยวท่านจะชี้ทางให้ค่ะ จะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของเจ้าชะตาเองนั่นแหละค่ะ ดังนั้นนะคะ เรื่องของการสะสมบุญอย่าได้ขาดนะคะ มีผลจริงๆนะคะ อย่างน้อยปีนี้นะคะ หาเวลาไปทำบุญบริจาค หรือไปมอบโอกาสให้ผู้ยากไร้ ให้การช่วยเหลือกับผู้ที่ไร้ซึ่งหนทางนะคะไร้ซึ่งโอกาสนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ หรือไม่ก็ไปบริจาคเลือดก็ได้นะคะ ดังนั้นค่ะ การงานพยายามอย่าไปพะวงกับอนาคตมากจนเกินไปนะคะ และอย่าลืมไปเสียใจกับอดีตมากจนเกินไปค่ะ ทำในสิ่งที่ทำอยู่นะคะ ทำในสิ่งที่มีอยู่ทำค่ะ หน้าที่ปัจจุบันรับผิดชอบให้ดีนะคะ พอถึงเวลาโอกาสจะนำพามาเองค่ะ ขอให้ตั้งมั่นนะคะ ใจนิ่งๆค่ะ อย่าโรเลก็แล้วกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีขั้นมีตอนของมันค่ะ มีเวลาของมันพอถึงเวลานะคะ มาแน่นอนค่ะ จะเอาช้างเอาม้ามาฉุดก็ไม่อยู่หรอกนะคะ ขอแค่อดทน มีสติอยู่กับงานที่ทำค่ะ มีความเพียร มีความสม่ำเสมอ ไม่เกินปีนี้ค่ะ สมหวังแน่นอนนะคะ ส่วนสุขภาพและอุบัติเหตุค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่นะคะ ในปีนี้นะคะ งานเหนื่อยก็จริงค่ะ แต่ฟ้าท่านก็มอบร่างกายที่เข้มแข็งเข้ามาให้สู้กับงานนั่นเองนะคะส่วนอุบัติเหตุอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยอยู่ค่ะ ถ้าไม่ประมาทนะคะ หรือไปทำอะไรที่ผาดโผนกันจริงๆค่ะ คือถ้าปกติค่ะ ค่อยๆไป ค่อยๆมานะคะ มีความระมัดระวังเป็นที่ตั้งค่ะ อย่าประมาทนะคะ มีความแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ มีของดี มีของรักษาค่ะ ศีลห้า อย่าได้ขาดห่างไกลตัวนะคะ ส่วนความรักในปีนี้ค่ะ ไม่ค่อยที่จะโดดเด่นค่ะ คนโสดอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะหรือใครที่คบหาดูใจกันมานานแล้วค่ะ อยากจะตกอยากจะแต่งภายในปีนี้ค่ะ อาจจะไม่ค่อยมีหวังเท่าไหร่นะคะ ให้รอไปก่อนนะคะ ส่วนคนมีคู่แล้วหรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้ชวนกันเข้าวัดค่ะ ชวนกันไปทำบุญบ่อยๆ เอาศีลนี้เป็นหลังคาบ้านนะคะ เอาศีลมาเป็นที่พึ่งพานะคะ เอามาปกปักรักษา ชีวิตคู่นั้นจะดีค่ะ ช่วยกันก่อช่วยกันสร้างนะคะ ช่วยกันฝ่าฟันร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ จะมีแต่คำว่าเจริญรุ่งเรืองรออยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าศีลไม่เสมอกันต้องบอกว่าปีนี้อาจจะจุกจิกอยู่พอสมควรค่ะ ก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องใหญ่โตอะไรหรอกนะคะ จุกจิกกันแบบธรรมดาธรรมดานะคะ โดยรวมในปีนี้นะคะ ดีพอประมาณค่ะ การเงินการทองมีเหลือจากการจับจ่ายใช้สอยนู่นนี่นั่นใช้หนี้ไปแล้วนะคะ ก็มีพอใช้พอกินไม่เดือดร้อนอะไรค่ะ การงานอาจจะติดขัดหรือไม่ได้ดั่งใจอยู่บ้างนะคะ เป็นพักๆเป็นช่วงๆค่ะ ไม่ได้ตลอดทั้งปีหรอกนะคะ แต่จะผ่านไปได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ จะมีคนเข้ามาให้การอุปถัมภ์เกื้อหนุนเป็นอย่างดีในปีนี้นะคะ โชคลาภเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่ะ หรือโชคลาภที่เป็นราบรอยนะคะ จะมีเข้ามาเรื่อยๆ พอให้ได้ลุ้นๆค่ะ ส่วนความรักค่ะ ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่หรอกนะคะ ปีนี้คือแถมให้อีกนิดนึงค่ะสำหรับผู้หญิงที่ตกเทวดาขี่เต่านี้นะคะ การงานหรือโครงการโปรเจกต์ขอให้ลุยกันเต็มที่เลยนะคะ ปีหน้าจะดียิ่งกว่านี้อีกค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ขอให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะ ระวังข้อผูกมัด ระวังสัญญาค่ะ หรือการกระทำอะไรก็ตามค่ะ ที่ร่วมหุ้นลงทุนนะคะ และมีส่วนแบ่งปันกำไรผลประโยชน์กันนี้นะคะ ขอให้ระมัดระวังการถูกหลอกเอารัดเอาเปรียบค่ะ หรือไม่ได้ความเป็นธรรมปีนี้นะคะ อาจจะไม่เห็นผลหรอกนะคะ แต่จะไปโผล่ปีหน้าค่ะ หรือแม้แต่การกระทำอะไรก็ตามค่ะ อย่าให้มีผลผูกมัดกลับมาหาตัวคุณนะคะ จะเป็นการดีมากที่สุดเลยค่ะ